สวัสดีครับ ครัวคุณชิน อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆ FC ขอเมนูต้มยำปลาช่อนทะเลมาครับ หาปลาช่อนทะเลไม่ได้จริงๆครับ จัดเป็นต้มยำพุงปลาช่อนแทนนะครับ มีวิธีทำยังไง เดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับ ล้างทำความสะอาดพุงปลาช่อนให้ดีเลยนะครับ ตัดเอาดีออกด้วยนะครับ ล้างทำความสะอาดหลายๆรอบนะครับ จะได้ไม่คาว ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องต้มยำลงไปครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง ตามด้วยมะเขือเทศครับ ผงปรุงรส รสต้มยำครับ เกลือป่นครับ น้ำปลาครับ ผงนัวครับ เห็ดนางฟ้าครับ พริกสดครับ จากนั้นใส่พุงปลาช่อนของเราลงไปได้เลยครับ ช้อนฟองออกด้วยนะครับ พริกแห้งคั่ว ผักชีใบเลื่อย ใบกะเพราครับ อืม น่าทานมากๆครับ จากนั้นปิดไฟครับ บีบมะนาวครับ ความเปรี้ยวก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชิมดูครับ อืม อร่อยครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำ สามารถกดบันทึกเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ